มีหนังอีกหลาย ๆ เรื่องมากนะครับที่ทางโซนี่เขาวางแผนเอาไว้ว่าจะสร้างไม่ว่าจะเป็น El Muerto Jackpot Black Cat Silver Sable รวมถึงโปรเจกต์ใหญ่ที่หลาย ๆ คนรอคอยอย่าง Sinister Six ก็อยู่ในแผนด้วยนะครับ แต่ก็ต้องถูกยกเลิกไปทั้งหมดเพราะผลประกอบการล่าสุดของ Kraven ในช่วงเปิดตัวที่ไม่ดีทำให้โซนี่ไม่กล้าไปต่อใน way anti-hero อีกแล้ว ในช่วงวันแรกๆ Kraven the Hunter ได้ออกฉายนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยการสรุปหรือคาดการณ์เรื่องรายได้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะครับ ตัวผู้กำกับ Kraven the Hunter อย่าง J.C. Chandor นะครับถูกสัมภาษณ์นะครับถึงความคาดหวังที่เขามีต่อ Kraven the Hunter เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าเขายังมีความหวังนะครับถึงแม้ว่าตัวเขาเองนะตอนนั้นจะรู้อยู่แล้วนะว่า Sony Spider-Man Universe เนี่ยจะมีการประกาศยุติแต่เป้าหมายของเขาก็คือเขาตั้งใจที่จะบอกเล่า Kraven the Hunter เพื่อส่งตัวละคร Kraven ให้ได้ไปเจอกับ Spider-Man สักครั้งหนึ่งในอนาคตถ้าได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับ